สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะปี 2024 นะฮะสีน้ำเงินดำนะฮะตัวนี้ล้อหน้า วงล้อซี่ลวด 28 ซี่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นดุมใหม่นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือราคาเดือนกรกฎาคม 2567 นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวรองท็อปถ้าพร้อมแล้วรับชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda Wave 125 นะฮะเข้ามา 1 คันนะฮะแล้วก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์นะฮะก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับ Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อป ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดด้วยสีดำแต่ว่าเนื้อสีก็จะเป็นสีเงาทั้งคันนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะ ดุมล้อหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบหลุม ตัวนี้วงล้อซีลวดหน้า 28 ซี่นะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่ อยากเปลี่ยนขอบนะฮะก็ต้องเปลี่ยนยกชุดนะฮะดุมจานดิสนะฮะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผมนะฮะ แต่ว่าเนื้อสีเขาสวยนะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะออกสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินนะฮะนี่ฮะ น้ำเงินออกฟ้าฟ้านะฮะบางคนก็มองเป็นสีน้ำเงินนะฮะบางคนก็มองเป็นสีฟ้านะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเงานะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีนี้ ก็สวยนะครับผมว่าสวยนะครับสีนี้สวยนะครับ มีทั้งหมดอยู่2สีนะฮะสำหรับล้อซีลวดนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินดำกับสีแดงดำนะครับ ส่วนราคานะฮะราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่ 56,500 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็แตกต่างจากตัวล้อแม็กก็จะเป็นแค่ล้ออย่างเดียวนะฮะส่วนบอดี้เครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนล้อซีลวดนะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่2สีนะฮะราคา 56,500 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กของเราขายอยู่ที่ 58,500 นะฮะล้อแม็กก็จะแพงกว่าอยู่ 2,000 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆเลือกแบบไหนนะฮะ ถ้าล้อซีลวดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับล้อหน้านะครับนี่ฮะ ดุมหน้าก็จะเป็นแบบหลุมนะครับ ส่วนปั๊มดิสเหมือนเดิมนะฮะกระบอกโช้คก็ เหมือนเดิมนะฮะถ้าอยากใส่ล้อแม็กก็ซื้อชุดล้อแม็กมาใส่ทั้งชุดได้เลยนะฮะทางล้อแม็กแล้วก็ จานดิสก็ใส่ได้เลยนะครับ ยกชุดนี้ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัวล้อแม็กเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะฮะ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ที่ลงวันนี้ก็ ลงเนื้อสีนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินนะครับผมว่าสีเขาสวยนะครับเนี่ย สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็สติกเกอร์นะฮะ แต่ว่าตรงฝาครอบไมล์ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับเนี่ยฮะ สีดำเงาตัดด้วยสีน้ำเงินเงานะฮะ ก็สวยนะครับเนี่ยสวยมาก ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สีเงาแบบนี้เวลามองก็จะดูความวาวนะฮะนี่ฮะความเงานะความมันนะครับเนี่ยสวยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะฮะสำหรับสีแบบออกเงาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆชอบโทนแบบไหนนะฮะ ถ้าชอบโทนสีด้านนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีเทานะฮะส่วนล้อซี่ลวดมีสี แดงดำกับสีน้ำเงินดำตัวนี้ก็จะเป็นสีเงาทั้งสองสีเลยนะครับ ราคาก็เท่ากันนะฮะสำหรับล้อซี่ลวดสีแดงกับสีน้ำเงินก็ 56,500 นะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะเงินสดบัตรประชาชนใบเดียวจ่าย 56,500 เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์วนนะครับ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะ ส่วนดุมหลังนี่ปกตินะครับนี่ฮะดุมหลังนี่ เหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นดำข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะครับ กันตกนี่จะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะครับ ก็ถังใหญ่นะฮะเติมเต็มถังนี่ 5.4 ลิตรนะครับผมนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนี่ฮะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 55,200 นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 56,500 บาทนะครับ 56,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะก็บวกเพิ่มอีก 1,300 นะฮะก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะครับผมนะ ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับผม นี่ฮะ สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มีสีดำตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะ โดยส่วนตัวผมว่าสวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแบบนี้ผมว่าสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะฮะ แต่สีนี้ก็สวยแล้วก็ขายดีนะครับ ล้อซี่ลวดนี่รถมาไม่ค่อยเยอะเหมือนตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กนี่รถจะมาเยอะกว่านะครับ แต่ว่าราคาก็ต่างกันแค่ 2,000 นะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกนะฮะถ้าชอบสีน้ำเงินนะฮะอยากได้ล้อแม็กก็ซื้อได้นะครับแล้วก็ไปซื้อล้อแม็กใส่นะฮะล้อแม็กก็ยกชุดนะซื้อแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผมนะ ส่วนเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ราคานี่ 56,500 นะฮะสำหรับท่านใดสนใจก็ add ไลน์นะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ